สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์นะครับเป็นฝ่ายวิชาการ ฝ่ายประชาสัมพันธ์และก็ส่งเสริมระดับประเทศของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดนะครับ วันนี้ก็มาซื้อ เอ่อโกโก้ของลูกไร่เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าอีตรงเนี้ยปลูกไว้เท่าไหร่ที่ไหนนะครับ แล้วชื่ออะไร ก็เดี๋ยวมาชมกัน ครับสวัสดีครับทั้งสองคนนะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับอ่าเดี๋ยวตรงนี้ชื่ออะไรบอกชื่อก่อนฮะ
ชื่อมะลิค่ะ
มารินะแล้วอยู่ที่ไหนฮะเนี่ยที่ปลูกเนี่ย
อยู่ บ้านแก่งหมู่หกนครสวรรค์ค่ะ
ครับนครสวรรค์อำเภอเมืองเนาะ
จ้ะ
ครับแล้วก็ปลูกอีตรงนี้มีเท่าไหร่นะประมาณหกสิบต้น
มีหกสิบต้นจ้ะ
แล้วจริงๆแล้วเราปลูกกี่ร้อยต้นนะผม
หกร้อยจ้ะ
หกร้อยนะอ่าตรงนี้แค่หกสิบ ที่ที่ที่อยู่ติดกับบ้านเนี่ยนะ
จ้ะ
เมื่อก่อนนี้เป็นสวนมะลิ
ใช่จ้ะ
แล้วก็มาเป็นอะไรพุทธละ
พุดแล้วอ่ะ
พุดจ้ะ
เอาพุทธมาใส่ละ
พุดใบ
แล้วโกโก้นี่ เก็บ ครั้งที่แล้วนี่ได้ร้อยเท่าไหร่นะ
ได้ร้อยยี่สิบโลจ้ะ
วันนี้ยังไม่ได้ชั่งเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดะเดี๋ยวตามไปนะครั้งที่แล้วได้ร้อยยี่สิบโลนะฮะเดี๋ยววันนี้จะได้กี่โลเนี่ยครับดูนะของเขาอะ เอาน้ำใส่ตลอด
ครับ
ใช่
ใส่ปุ๋ย
ทุกใส่ปุ๋ย
ฮอร์โมน
ฮอร์โมนใส่
ครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตีว่าครึ่งกิโลนะครับก็ กิโลละสิบบาทถ้าเล็กลงไปก็กิโลละ ห้าบาทนะครับเพราะว่า บริษัท ของเราต้องกำหนดให้เกษตรกรต้องดูใส่ปุ๋ยเพราะว่าไปเจอบางบางบางเจ้าเนี่ยเกษตรกรเนี่ย ไม่สนใจเลยลูกมันเล็กเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำเป็นเกรดตามที่ สัญญาว่ากิโลละสิบบาทก็ต้องทำคุณภาพให้กับบริษัทด้วย ถ้าลูกเล็กเราดูนะเม็ดมันจะเล็ก บางทีรีบเลย แล้วก็แล้วมีอยู่สี่ห้าเม็ดเจ็ดแปดเม็ด ถ้าเราซื้อเปลือกไปบริษัทก็อยู่ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเกษตรกรกับบริษัทก็ต้องอยู่ด้วยกันนะครับอ่าเดี๋ยวมาชมนะครับอีต้นนี้อ่าเดี๋ยวมาดูว่าดกขนาดไหน นะครับย่อเอออันนี้ปลูกได้ประมาณ ยังไม่ถึงสองปี
ยังครับ
ประมาณกี่เดือนเนี่ย
ก็ปีก็สิบเดือนเข้าสิบเอ็ดเดือน
เนี่ยนะ
ครับ
อ๋อครับครับ
ยังไม่ครบสองปี
ยังไม่ครบสองปีเนาะ
ครับ
นี่มันตัดให้เห็นเห็นเลย นะครับ นี่ต้องใช้กรรไกรตัดกิ่ง นะครับมันจะได้ไม่ช้ำไอ้ไอ้ไอ้ลูกช้ำไม่เป็นไรเพราะเราเอาเม็ดเนาะ
ครับ
แต่ไอ้ขั้วมันอะพอมันออกดอกเนี่ยเห็นไหม เออท่านผู้ชมนะก็ดูนะครับเนี่ย อันนี้แก่แล้วก็ตัดไปแล้วนี่จะเป็นสิบลูกแล้วต้นเดียวนะฮะ เอ่อแล้วก็ดอกออกแล้วก็ลูกเล็กมานี่ครับตลอดแล้วโกโก้เนี่ยมันจะออกลูกทั้งปีนะครับ แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ปุ๋ย ฉีดฮอร์โมน โอ้ลูกนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ยังมั้ง เอาเอาไว้งวดหน้า
ไว้ ไว้เที่ยวหน้าเนาะ
ครับครับครับเอาไว้ให้ให้ให้มันสุกเออนี่นี่อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้นี่ลูกนี้ตัดมาเลย ครับ เอาสรุปต้นนี้ได้กี่ลูกนับเพียง
สามหกเจ็ดแปดเก้าลูก
เก้าลูกครับ โอ้ต้นเดียวเก้าลูก งวดที่แล้วได้กี่ลูกจำได้เปล่าต้นเนี้ย
ต้นนี้ได้สองลูก
ได้ไปสองลูก
อ๋องวดนี้ได้สิบกว่าลูกเนี่ยมันจะได้มากมั่งน้อยมั่งอ่ะครับเดี๋ยวดูชมกันนะครับ แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้ครั้งที่แล้วได้ร้อยยี่สิบกิโลครั้งนี้จะได้เท่าไหร่ นะครับ ทางอีสวนอีสวนใหญ่ได้ มันโตเท่ากันไหม
ไม่เท่ากัน
อันเอียนี่งามกว่า
ก็ นี่งานนี่น้ำไม่ท่วมไง
อันโน้น
อ๋อ
น้ำมันขังไง
นู่นน้ำมันขังก็
น้ำมันขังเราต้องเอาน้ำออกนะถ้าเออเนี่ยสวย
ไม่สวยมาก
สวยมากเลยครับ พอปลูกใน อะไรนะเขาเรียกสวนดอกไม้เนาะ
สวน
จ้ะ
ดอกพุดดอก
อ่าครับ อ่า
อืม
อ่าครับเดี๋ยว ตัดเสร็จแล้วเนี่ยดูนะครับ สวยมาก ครับโกโก้นี่พันธุ์นี้เอามาจากเอ่อเป็นพันธุ์ชุมพรนะครับ ชุมพรหนึ่งนะครับ ของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดเราใช้ต้นพันธุ์นี่ไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนะครับ นะประมาณสามสิบ สามสิบสอง สามสามปีนะครับแล้วเอามาเพาะ เป็น เอ่อ ให้เกษตรกรปลูกนะครับ นี่ต้นนี้ก็ดกโอ้โห เนี่ยครับ ใช้กรรไกรตัดนะครับ อ้าวเดี๋ยว ตัดง่ายไหม อ๋อได้ได้ได้อย่างนั้นนะเอออย่างเงี้ยได้เลย ครับนี่ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่สุกเนาะ อืม เพราะว่า เพิ่งได้ปีกว่าๆยังไม่ถึงสองปีนะครับเนี่ยดูกันดูนะครับ เนี่ยมาดูชมกันเลยว่า บริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดนะครับมารับจริงซื้อจริง ไม่ใช่หลอกลวงว่าเอาต้น มาขายให้เกษตรกร โอ้ยอันนี้ลูกป้อมแต่ดกแต่ลูกเล็กนะครับเนี่ย ครับ อ่ะเดี๋ยว เอ่อติดตามไปชั่งอีกทีนะครับ
นี่กระดกนะ
ครับดูนะฮะอันนี้ครับของอ่านี่ก็ชื่ออะไรนะแฟนมะลิชื่ออะไร
ครับ ธนงครับ
ธนงนะครับเนี่ยช่วยกันดูแล นะครับโอ้โหเป็นเงาเลยเนาะอันเนี้ยตัวเนี้ย
ลูก สวยมาก
แล้วแล้วแล้วพันธุ์นี้เม็ดใหญ่นะ เนี่ยเนี่ยถ้าถ้าอย่างเงี้ยได้ ได้ กิโลละสิบบาทแน่นอนถ้าสิบบาทก็คือครึ่งกิโลก็ได้ห้าบาทละ นะครับโอ้โหสวยสวย ครับเนี่ยครับเราต้องสนใจต้องใส่ปุ๋ยฉีดยา ฉีดฮอร์โมนนะครับ อ่าครับอันนี้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เนี่ยครับ ที่ เขาสนใจนะครับ เอาน้ำใส่ อันนี้ใส่ ราดเลยใช่ไหม
ใส่เป็น ติดสายไอ้เนี่ยน้ำหยดอะ เป็นสายน้ำหยดเนี่ย
ว้าว อ๋อ
วางสายครับ
อ๋อ มีสายฝังเนี่ยนะ
วางสาย
อ๋อ นี่ครับ นี่อยู่ตรงนี้ วางสาย นะครับ นี่
สายทุกกก
อ๋อ ทุกกกเลย ครับ และให้น้ำตลอดเลยเนาะอย่างเงี้ยเนาะ น้ำไม่ขาดมั้งทีเนี้ย
ทุกวันครับ
อ่า ครับ
เพราะว่าหน้าแล้งแล้วต้องให้ทุกวัน
เนี่ย อ่า ครับ ถ้าหน้าแล้งใส่ให้ชุ่มตลอดเลย แต่อย่าให้ท่วมนะครับ โกโก้เนี่ย ถ้าท่วมแล้วจะทำให้ ชะงักในการเจริญเติบโต นะครับ เนี่ยสวยมากนะครับ อันนี้ อันนี้ทำไมถึงเหลือง เพราะว่ามันอยู่เด่นเขา นี่ครับ ที่ที่บอกว่าเอ่อโกโก้เนี่ย ถ้ามันอยู่ กลางเด่นเลยเนี่ยครับ มันไม่มีใคร ห้อมล้อมแต่ส่วนอื่นก็จะอยู่ใกล้กันเขาพึ่งพาอาศัยแสงนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้โอ้โหดอกเต็มเลย เนี่ยครับ อันนี้ตัดลูกไปแล้ว มีแต่ดอกซะเลยครับ เนี่ยตามยอดตามกิ่งมีหมดเลย ทีนี้ดอกมันเล็ก เราจะทำยังไงให้มันดก ต้องใส่ปุ๋ย ฉีดยา ฉีดฮอร์โมนครับ นะ โรคของ โกโก้ มีอะไรบ้าง นี่ครับ ใบไม่ไหม้นี่คือแสงแดดครับ เขาไม่ชอบ แล้วอากาศหนาวไม่ชอบ ร้อนเกินไม่ชอบ นะครับ นอกนั้นแมลงก็จะมีพวกเอ่อ ตอนต้นเล็กๆเนี่ย มันจะมีไอ้แมง อีนูน นะครับ ปีกดำแล้วก็ไอ้พวกไอ้ เต่าทองอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมากินยอด ถ้าต้นใหญ่อย่างเงี้ย เขาไม่ไม่ค่อยมากินละ นะครับ แต่ถามว่า กินบ้างไหมก็กินนะครับ เนี่ยดู เนี่ยก็กัดบ้างนะครับ เนี่ย แต่ถ้าต้นโตแล้วเขาไม่ค่อยมายุ่งละ นะครับ ถ้าต้นเล็กๆเนี่ยเราปลูก ภายใน ห้าหกเดือนเนี่ย เราต้องดูให้ดี และอีกอย่างหนึ่งเป็นเพี้ย เพี้ยแป้งนะครับ เพี้ยเพี้ยแป้งขาวอะ ศัตรูของพืชเอ่อศัตรูพืชศัตรูของโกโก้ก็มีเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เขา ตัดทางล่างไปแล้ว นี่มาออกลูกทางด้านบนโน่นสามยอดก็มีนะครับ อ่าครับ ตอนนี้ก็ชั่งไปเสร็จแล้ว อันนี้ลูกเล็กจะได้เท่าไหร่ร้อย ร้อยหนึ่งกิโล แล้วลูกใหญ่อ่ะ ห้าสิบสองกิโลนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ถุงเล็กเท่าไหร่นะ
สามโล
สามโลครึ่งอันนี้
หกโล
หกกิโลนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นการยืนยันว่าบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดนะ เราไม่ได้เอ่อเอาต้นมาขายนะครับ เนี่ยครับผลผลิตออกมาเราต้องรับซื้อสิบห้าวันประมาณนี้ เรามาเก็บกับลูกใกล้ตลอดนะครับ ชุดต่อไป ก็พอมันเหลืองเยอะๆโทรบอกผมนะครับแล้วก็นัดวันมาตัดกัน ก็ ครั้งต่อไปก็ตัดเลยนะเอามาไว้แล้วก็มาชั่ง นะครับ ก็อันนี้ก็ครั้งอันนี้ก็รวม เท่าไหร่ร้อยห้าร้อยหนึ่ง
ร้อยห้าสิบสามโล
ร้อยห้าสิบสามโลครั้งที่แล้วได้ร้อย
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบครับอันนี้ก็จะเพิ่มมา โกโก้มันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะได้มากบ้างน้อยบ้างแต่ถ้าร้อยเนี่ยมันไม่ต่ำกว่าร้อย ต่อไม่ต่ำกว่าร้อยหรอกมันก็ร้อยแล้วแต่มันจะร้อยเท่าไหร่ นะครับ อ่าครับก็ฝากไว้นะครับกับสยามโกโก้อินเตอร์เทรดนะครับ เอ่อ ผู้บริหารฝ่ายประธานก็ คุณมนูญศรีไต่ขำ แล้วก็วิกเตอร์หว่องนะครับฝ่ายการตลาด ต่างประเทศและอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ วิชาการและส่งเสริมทั่วประเทศ ถ้า ตอนนี้ถ้าใครจะปลูกกับสยามโกโก้อินเตอร์เทรดเรามีโปรโมชั่นนะครับร้อยต้นเราจะแถมให้ห้าต้นแล้วก็ปุ๋ยหนึ่งกระสอบแล้วก็ฮอร์โมนอีกสองอย่างด้วยกันนะครับ แถมให้กับเกษตรกร เอ่อเอาไปดูแล ปรับปรุงต้นนะครับ ก็เดี๋ยวมีเบอร์ ของผมนะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับทุกทุกทุกคลิปวิดีโอเลยนะครับเอานครสวรรค์นะครับ อำเภอเมือง ทั้งหมดนี่ ร้อยห้าสิบสามกิโลดูครับ เนี่ยลูกลูก เดี๋ยวดู นะครับเนี่ย อันเนี้ย เดี๋ยวดูกิโล แต่กิโลเล็ก กิโลเล็กไปอยู่บ้านนู้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ครับดูนะฮะ นี่ครับ แปดขีดนะครับ ลูกนี้นะครับ ลูกเดียวลูกใหญ่มาก อันนี้ดูลูกลูกป้อมมั่ง นะครับ เจ็ดขีดนะครับ อันเนี้ย อ่าเห็นไหมฮะ อ่าดูลูกกลมๆเนี่ยน้ำหนักดีแล้วเม็ดเต่งนะครับ แบบเนี้ยนะครับ ดูนะฮะ โอ้อันนี้ แปดขีดนะครับ เนี่ยฮะ หนักนะครับ แต่ต้องใส่ปุ๋ย ฉีดฮอร์โมนนะครับ ถึงจะได้ลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นี่โกโก้ ถ้า เอาน้ำใส่ไม่ถึงไม่ใส่ปุ๋ยไม่ฉีดยาไม่ฉีดฮอร์โมน ลูกจะเล็กนะครับ พอครูพอผมไปซื้อคนที่ไม่ค่อยได้สนใจเนี่ย เออ <laughs> จะจะจะเท่าอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมฮะลูกเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยที่ลูกลูกเขาเล็กเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่พันแล้วแต่ดกนะครับที่ผมดูแล้วดูในวิดีโอนะครับ นี่ครับวันนี้ในวิดีโอเดียวกันนี่แหละที่เนี่ยที่ดกมาก ลูกเล็กนะครับหรืออาจจะเป็นพันหรือว่าเอาไว้มากเกินก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ค่อยๆศึกษากันไปนะครับ แต่ ห้ามขาดน้ำขาดปุ๋ยขาดฮอร์โมนโดยเด็ดขาดครับ เนี่ย สวยนะครับ อ้าวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้